เช้าวันนี้เดินทางไปวัดป่าศรีมงคล เข้ากราบหลวงปู่ศรี รับบิณฑบาตเช้าที่วัดป่าศรีมงคลกัน
โม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจ
นำพาเข้าสู่ศาสนพิธี สมาทานศีลกล่าวถวายสังฆทาน สับเสร็จเรียบร้อย นิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์รับอาหารที่รับประเคนไว้บนโต๊ะนะ ญาติโยมก็ทำวัดเช้าแผ่เมตตา รอครูอาจารย์รับอาหารบิณฑบาตสับเสร็จเรียบร้อย ตามด้วยคณะแม่ชี อุบาสกอุบาสิการรับอาหาร เพื่อพิจารณาบำรุงธาตุขันธ์ พิจารณาปัจเจเวก ให้เป็นธาตุเป็นขันธ์สับเสร็จเรียบร้อย เดินชม เจดีย์ศรีมงคล ณ วัดป่าศรีมงคล แวะดูการบูรณปฏิสังขรณ์สิมน้ำที่วัดป่าศรีมงคลลากลับ